สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับเชิญดูกราฟหุ้น Top Gainer แล้วก็ ห้าสิบสอง Week High ไทยนะฮะประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เซ็ตลบ แปด จุดนะฮะ ก่อนอื่นก็ไม่ได้เชียร์นะครับ ชวนท่านทำการบ้านท่านเพราะว่า ไม่แม่นฮะถ้าไม่แม่นแล้วก็มันก็คงเป็นแค่การหาข้อมูลเอาไปทำการบ้านต่อนะระบุจุดซื้อจุดขายนะ แต่ถึงกระนั้น ในการเทรดนั้น แค่ความแม่นยำในแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าเรา exit ดี position sizing ดี แล้วก็ trading management ดีนะฮะ โดยเฉพาะ มีการบริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจนะครับ ต้องรอดและรักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของการเทรด Holy Grail การเทรดคือ positive expectancy กฎทองคำการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะฮะ เนี่ยเซตวันนี้ก็เปิดกลับลงฮะ ลงต่อแล้วกันเนาะ วันก่อนดันขึ้นไปทำ new high แล้วก็ โดนรูดลงมา แล้วก็วันนี้ก็เปิดกลับลงต่อครับนะฮะก็ เป็นเช่นนั้นเองฮะ <laughs> ไม่รู้ทำไงนะ เหตุผลไม่มีฮะ วันนี้ ห้าสิบสอง week high มี สิบสอง ตัวนะครับ ก็เป็นตัวเดิมๆนะฮะ บี เอ ครับ ดันไปทำ new high ได้สวยงามฮะ ซี พี เอฟ ดันไป new high แต่ยืนไม่อยู่ฮะ ซี พี ที ครับ ดันทำ new high แล้วก็ โดนรูดลงมานะฮะ อี อาร์ ดับเบิลยู พี เอฟ ก็อยู่ที่เดิมฮะ แมนรินครับ แมนริน เปิด gap แล้วก็อะไรไม่รู้ซับกล้องต่ำนะครับ เอ็น เอส แอล R ดันทำ new high ครับ สวยครับนะฮะ เอส เอ วี ดันไปเคลียร์ high เดิมได้นะครับ เอส ที จี ที ฮะ ดันทำ new high แต่ว่ายืนไม่อยู่แต่แต่ถึงกันนั้นก็ ปิด จุดสูงสุดของวันก่อนนะครับ ก็สวยครับ แข็งแรงนะฮะ ที เอ็น อาร์ ครับ อ่าทำ new high แต่ก็ โดนเทขายลงมาเล็กน้อยฮะ ยู บิส โอ้ สวยครับ ดันไปต่อนะฮะ ดับเบิลยู จี อี ครับ เอ้า เปิด gap แล้วโดนรูดลงมาครับที่เดิมฮะเนี่ย หุ้นสภาพคล่องต่ำก็ต้องเป็นไงต้องระวังให้ดีนะฮะ บีบสิ โอ้โห ดับเบิลยู เอช เอ ครับ ก็ ดันไป อยู่ในกรอบครับ กรอบของ ห้าสิบสอง week high นะฮะ ก็สวยแทบทุกตัวนะครับ ผมก็มีแทบทุกตัวครับ โดยเฉพาะ ตัวที่หนึ่ง สองนะฮะ ไม่แน่ใจนี่มีป่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด <laughs> ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวดู หุ้น ติด top gainer แล้วกันนะ วันนี้ตลาดก็ซึมๆนะ ผมเองก็ไม่ทำอะไรครับ ก็อยู่เฉยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวดู หุ้น top gainer แล้วกันนะ อ้าว เคเจนครับ King Gen อะไรดีจากก้นไว้ King Gen พี ซี แอล ครับนะฮะทำอะไรวะ ชอสตีลครับ อ้าวดันไปฮะโอ้โห มาครับเป็นหุ้นเหล็กตัวเดียวครับที่ยังคงมีพลังนะฮะ โอ้แต่ก็พักตัวเป็นเดือนเลยนะฮะ แล้วก็กลับไปใหม่ได้ครับ ผมทนไม่ไหวครับผมขายไว้ก่อนฮะแล้วก็ไปนะเออนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับด้วยความที่ผมมีหุ้นผู้ชนะ ตัวอื่นครับที่มันยืนดีนะผมเลยไม่ค่อยรู้สึกเสียดายเท่าไหร่กับการขายหมูตัวนี้ไปนะกับการตัดขาดทุนแล้วกันไม่หมู <laughs> แต่ขาดทุนไปนะฮะ คือผมว่าความรู้สึกเสียใจนะ กับการที่พลาดหุ้นผู้ชนะ การตกรถเนี่ยบางที มันสามารถถูกทดแทนได้ด้วยการที่คุณได้หุ้นผู้ชนะตัวอื่น ที่แข็งแรงไม่แพ้กันหรืออาจจะดีกว่านะครับนี่เป็นวิธีการที่จะแก้ไขได้นะ คือคุณไม่สามารถที่จะเป็นผู้ชนะคือไม่สามารถได้หุ้นผู้ชนะทุกตัวหรอก แต่ มันต้องมีอยู่ในพอร์ตคุณฮะ มันต้องมีฮะ ไม่มากก็น้อยฮะ ต่อมานะครับเอ่ออีสัน อีสันนะครับนี่ครับก็ดีดขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ โอ ซี ซี โอ้มีเสียงนี้นะฮะ ดูต่อนะครับสว่าง เมื่อกี้ข้างบ้านเขาตัดหญ้าผมเลยต้อง งับไปก่อน <laughs> แต่ท่านคงไม่รู้หรอก แต่ผมงับไปก่อนเพราะว่ามันเสียงมันดังมากนะฮะ มิวครับไม่มีอะไรเลยเนาะ ซีเคียวนะฮะซีเคียวไปต่อไหมเออน่าสนใจตัวนี้เว้ย นี่ฮะ เดี๋ยวนะบีบหน่อยเออฮะ เคลียร์นี้ได้ยังอ้าวเคลียร์ได้แล้วครับ นี่ครับ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่าสนใจต้นเทรนด์ฮะ สีเขียว บุรุก บุรุกก็ ยังไม่ค่อย ยังไงวะนะ <laughs> ดูแปลกๆนะเพราะว่า มันเคยทำตรงนี้ หลุดไปนะ ครับไม่เป็นไรสภาพคล่องต่ำไว้หุ้นเศษสลึงข้ามไปแล้วกันนะ หน้าเทรด ผมไม่คุ้นนะผมก็ไม่ไม่เอาครับ เออวีรันด้าสวยไปต่อฮะ ดีมานเข้ารุนแรงมากเลยนะฮะ เอ็ม วี พี ครับ อะไรเนี่ย A เอ ดี บี C E N U B I T อ่า U B I T เนี่ย ปาไปเลยเนาะ ห้าสอง week high S S P F Clinic อ่ะ ดีดขึ้นหุ้นเข้าใหม่ดูซิเป็นไง คลินิกเหรอ เออผมว่าระดับเนี้ยก็ต้องดูฮะ ต้องรอเฝ้าระดับนี้ครับ ถ้าทะลุได้อีกทีหนึ่งและเคลียร์ได้ก็น่าสนใจเนาะ เอ่อ เอส ซี จี ครับ อะไรเนี่ย เอส ซี จี พี ที แอล อืม ไปต่อครับ สวย อ่า นี่ นี่เป็น commodity นะครับ ที่เออมีความน่าสนใจนะครับ ในการดีดตัวเนาะ โอ้ย <laughs> ยังไงวะเนี่ย แต่ว่า อือแต่ว่ามันยังคงอยู่ที่ก้นนะครับ แต่ก็ระดับนี้ ก็ถือว่า เออ นะฮะ สำหรับคนที่ชอบซื้อที่จุดต้นเทรนด์เนาะ เอ่อ ไอ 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 ไซแมท ครับ ไซแมท เป็นไง อ่า ดีจากก้น บี ที เอ็น ซี ครับ ไม่มีอะไร เอส วี ไอ เอส วี ไอ ก็เออ มีการขึ้นมาอีกรอบหนึ่งฮะ นะ ก็ไม่เร็วนะ เป็นเทรนขาขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการฟื้นตัวจาก จากช่วงระยะกลางนะ ช่วงกลางของขาขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า นะฮะ แต่ฐานราคาที่คุ้นเคยไม่มีเลยเว้ย ระดับไหนเอ่ย นี่เหรอ รอห้าสองวิหารก่อนแล้วกันเนาะ เอ่อ พี อาร์ เอ็ม อ่า สวยครับ พี อาร์ เอ็ม มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ทะลุ เรียกว่าเป็น อ่า double bottom ได้ครับนะ สวยนะฮะ พี อาร์ เอ็ม เอ่อ เอ พี ซี เอส เอ เจ เอ เอ เจ เอ บี พี เอส อืม พี เอส ที ซี บี เอ บี เอ ก็ไปต่อสวยนะฮะ เขาห้าสองวิคหายเนาะ นะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ